ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ลงทุนเปลี่ยนชีวิตพอดแคสต์คุณกำลังอยู่กับผมโค้ชเติ้ลทุกคนต่างรู้ดีนะครับว่าเราเนี่ยอยากที่จะเป็นคนแบบไหนแต่โชคไม่ดีเลยที่การที่เราจะเป็นคนแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปนะครับ เราถูกหล่อหลอมให้มีลักษณะนิสัยที่กระตุ้นให้เราแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมาบางครั้งพฤติกรรมนั้นก็ส่งผลดีต่อตัวเราแต่บางครั้งก็เป็นผลร้ายการที่เราจะบังคับควบคุมลักษณะนิสัยที่มีความซับซ้อนเหล่านี้ให้เป็นแบบที่เราอยากที่จะสำเร็จได้นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายทีเดียวครับ วันนี้ผมกำลังหยิบหนังสือที่มีชื่อว่าร้อยเคล็ดลับที่คนสำเร็จทำ one hundred Things Success People Do หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมเพิ่งได้อ่านเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับผมซึ่งผมก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นหนังสือที่สรุปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมข้อคิดจากคนสำเร็จหนึ่งร้อยข้อมาให้เราได้อ่านกัน ถ้าหากว่าใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับเราจะมาเริ่มคุยกันตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับผมสำหรับข้อแรกนะครับฝันให้ไกลไปให้ถึงคุณริชาร์ดแบรนสันนะครับนักธุรกิจชาวอังกฤษที่มีธุรกิจในเครือ Minor Group กว่า สี่ร้อย บริษัทได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตของคุณจะวิเศษขึ้นมากหากมีความฝันให้ไขว่คว้าผู้ที่ได้ทำงานที่ตนรักมักรื่นรมกับชีวิตมากกว่าคนที่ทำงานไปตามหน้าที่ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเขากำลังไล่ล่าความฝันเขาอยู่นั่นเองความฝันเนี่ยก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่ขับดันเราไปสู่ความสำเร็จนะครับถ้าหากว่าเราปราศจากความฝันความสำเร็จใดๆในชีวิตเราก็ไม่มีความหมายและไม่ยั่งยืนเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ไม่ได้เติมเชื้อเพลิงคุณภาพสูงนะครับเราอาจจะต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตที่ไม่สามารถเริ่มต้นนับหนึ่งได้เสียทีซึ่งเบื้องหลังของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับต่างมีความฝันที่ได้รับการเติมเต็ม ผมเคยเป็นโค้ชให้คนสำเร็จมาแล้วมากมายนะครับทุกคนล้วนบรรลุความใฝ่ฝันของตนอย่างน้อยหนึ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นความใฝ่ฝันที่มาตั้งแต่เด็กหรือความฝันที่บังเกิดขึ้นในเวลาต่อมาก็ตามแต่อย่างน้อยก็ต้องมีสักความฝันหนึ่งที่เชื่อมโยงไปสู่ความสำเร็จซึ่งเป็นอะไรที่คอยกระตุ้นคอยผลักดันทำให้พวกเขาตื่นตัวทำให้พวกเขาลุ่มหลงความฝันนั้นจะกลายเป็นเป้าหมายที่มีแรงกระตุ้นให้เราเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝัน และผลักเราให้ก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือพื้นที่ปลอดภัยเพื่อไปเผชิญความเสี่ยงที่ไม่อาจจะจินตนาการได้คำแนะนำในหนังสือเล่มนี้นะครับนั่นก็คือให้เราเนี่ยถามตัวเองว่าเรารู้จักความฝันตัวเองกันหรือยังครับ ความใฝ่ฝันของคุณคืออะไรแท้จริงแล้วคุณต้องประสบความสำเร็จในเรื่องใดความใฝ่ฝันที่คุณกำลังไขว่คว้าอยู่ลองเขียนมันออกมาครับใช้ทั้งคำพูดใช้ทั้งการเขียนการวาดเพื่อช่วยให้มองเห็นความเชื่อมโยงต่างๆของความคิดในใจเราคุณสามารถค้นพบเป้าหมายและความปรารถนาต่างๆที่คุณหลงลืมไปแล้วได้จากคำถามต่อไปนี้นั่นก็คือตอนที่คุณเป็นเด็กเนี่ยคุณชอบทำอะไรคุณต้องการจะเป็นอะไร ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาสำคัญคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนและทำงานประเภทใด ชีวิตด้านใดในปัจจุบันที่คุณชื่นชอบมากที่สุดและต้องการมากที่สุด คุณชื่นชอบทำอะไรในเวลาว่าง ชีวิตแง่มุมใดของเพื่อนฝูง หรือเพื่อนร่วมงานที่คุณมองด้วยความอิจฉาหน่อยๆ ซึ่งเขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าหนทางที่จะทำให้คุณเนี่ยบรรลุความสำเร็จที่ใฝ่ฝัน อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความกังวลหรือความหวาดกลัวเล็กๆนะครับ เคล็ดลับอีก เก้าสิบเก้า ข้อที่เหลือต่อไปนี้จะเป็นเครื่องมือและเป็นแนวทางที่จะกำจัดความกลัวต่างๆของคุณให้หมดไปนะครับแต่เราเนี่ยต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ตรงไหน และกำลังจะไปที่จุดไหนนั่นเองนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ตรวจสอบแล้วก็ปิดช่องโหว่ต่างๆ ข้อสองนะครับ คนสำเร็จเนี่ยเขากล้าที่จะบอกว่าไม่รู้ครับ การที่เราเนี่ยจะพูดออกมาว่าฉันไม่รู้ ผมไม่รู้ ต้องใช้ความกล้าอย่างมากนะครับ แต่เป็นปฏิกิริยาเชิงบวกอย่างหนึ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราไม่ได้อวดดี การรู้ตัวเองว่าไม่รู้คำตอบ และมีความซื่อตรงที่จะยอมรับว่าความไม่รู้นั้นเนี่ยเป็นทักษะอันดียิ่งที่พึงมีหากเราตั้งเป้าที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จ เราก็อาจจะพบกับความผิดหวังในที่สุด แต่ถ้าเรายอมรับจุดบอดของตัวเอง คนอื่นๆ ก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนเรานะครับ คำแนะนำของหนังสือเล่มนี้นะครับ ให้มองความผิดพลาดของตัวเองเป็นเรื่องขำๆซะบ้างนะครับ อย่าทำตัวเป็น perfectionist ตลอดเวลา ปกติแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะหัวเราะขำๆกับความผิดพลาดและความคิดผิดๆของตัวเองได้สบายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจงยอมรับความผิดพลาดและความพ่ายแพ้บ้าง แล้วก็หัดหัวเราะกับมันนะครับ ข้อสามนะครับอนาคตต้องสร้างด้วยตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่รอคอยโอกาสหรือว่าโชคชะตา เราอาจจะเห็นนะครับว่าคนที่เขาสำเร็จเนี่ยทำไมเขาช่างโชคดีเหลือเกิน เขาช่างอยู่ถูกที่ถูกเวลา แต่ความเป็นจริงก็คือความโชคดีแต่ละอย่างของเขาเนี่ยเป็นผลมาจากความมุมานะ แล้วก็เตรียมพร้อมมาเป็นสิบๆเป็นร้อยๆชั่วโมงนะครับผม อยากให้คุณลองปรับมุมมองใหม่นะครับว่าคุณไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นหรือเปล่า ว่าคุณจะสร้างอนาคตที่ดีได้ ความเชื่อมั่นที่ไม่มากพอจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ยากนะครับแต่มันจะง่ายขึ้นถ้าหากคุณเข้าใจความเชื่อนั้นมาจากไหน ขอให้คุณจดบรรดาสิ่งลบๆที่คอยขัดขวางความเชื่อของคุณออกมาเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นว่าสิ่งที่คุณกำลังกลัวอยู่เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองได้ แปลว่าคุณได้ก้าวผ่านมันไปแล้วครับ ข้อสี่นะครับ จงมีความฉลาดทางอารมณ์ นักลงทุนที่เข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้พ่ายแพ้ต่อตลาดนะครับ แต่ว่าพวกเขาพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ คุณเคยรู้สึกผิดหวังกับปรากฏการณ์วู่วามของคุณต่อสถานการณ์บางอย่างไหมครับ เช่น อยู่ดีๆ คุณก็ตกใจแล้วก็ขายหุ้นออกมา หรือว่าอยู่ดีๆ คุณเห็นหุ้นขึ้นเยอะๆ คุณก็อยากที่จะเคาะตามมันเลย เพราะคุณมองว่าเดี๋ยวถ้าคุณไม่ซื้อตอนนี้ คุณมีโอกาสที่จะตกรถแน่ เพื่อนคุณกำไรกันหมดแล้ว แต่คุณยังไม่มีหุ้นตัวนี้เลย สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงครับ ไม่น่าจะดีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไม่ได้ยาก แต่สิ่งที่ยากคือการควบคุมอารมณ์มีคำพูดประโยคนึงนะครับของพี่โจลูกอีสานนะครับเซียนหุ้น วี ไอ ระดับต้นๆของเมืองไทยที่ผมเคารพนับถือมากนะครับ สิ่งที่การันตีว่าขาดทุนแน่นอนคือการที่ซื้อหุ้นเมื่อทุกอย่างดูดี และขายหุ้นเมื่อทุกอย่างดูแย่ คุณกำลังคิดดูนะครับว่าคุณตกเป็นทาสของตลาดอยู่หรือเปล่า ที่ปล่อยให้ตลาดเนี่ยมาควบคุมการตัดสินใจของคุณ ควบคุมการซื้อขายหุ้นของคุณ ถ้าตลาดดีเขาก็ขวักมือเรียกให้คุณซื้อ ถ้าตลาดแย่เขาก็รีบไล่บอกว่าให้คุณขายหุ้นแล้วออกไปจากตลาดซะ สุดท้ายคุณกลายเป็นเหยื่อ ไม่ใช่ผู้นำในตลาดนี้ครับ ข้อห้า ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ในการที่เราเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนวิธีเดียวกับคนอื่นๆ ในการลงทุนหรือว่าการเทรดให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเทรดสั้นหรือว่าไม่ว่าคุณจะลงทุนระยะยาว ทุกแบบนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นนะครับ ผมเคยเจอเทรดเดอร์รุ่นน้องคนหนึ่งนะครับที่สามารถเทรดรายวันได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าตัวผมเองเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่ากับเทรดเดอร์ท่านนั้นนะครับ เทรดเดอร์ท่านนั้นเนี่ยเขาชอบที่จะเทรดแบบกินแค่สองช่องสามช่องเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยมากเลยว่าการที่เราต้องไปเสียค่าคอมเยอะๆขนาดนั้นเนี่ยกับการเก็บเวลาสองช่องสามช่องเนี่ยมันทำได้จริงๆหรอ แต่ว่ารุ่นน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยมากๆเลยนะครับผม แล้วยิ่งเขาได้มา coaching กับผมนะครับ ผมได้แนะนำเขาเพิ่มเติมในส่วนของการนั่งสมาธินะครับ แล้วก็วิ่งหรือว่าออกไปว่ายน้ำนะครับ เพื่อให้จิตใจของเขาเนี่ยได้ relax แล้วก็ร่างกายของเขารวมถึงสายตาแล้วก็สมองได้พักผ่อน ผลลัพธ์เนี่ยก็ยิ่งน่าตกใจครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างพอร์ตจากหลักแสนขึ้นมาจนเป็นหลักหลายล้านได้นะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไม่ชอบที่จะเทรดระยะสั้นเนี่ยแน่นอนว่าในการลงทุนในตลาดหุ้นจริงๆแล้ววิธีที่ง่ายกว่านั่นก็คือการซื้อแล้วถือหุ้นไปสักระยะหนึ่งนั่นเองนะครับ การซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าเนี่ยพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่านักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องถูกความกดดันจากตลาดในระยะสั้น ที่คอยบังคับให้เราขายหุ้นตัวนั้นออก หรือว่าบังคับให้เรารีบซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับ ดังนั้นในการลงทุนในตลาดหุ้น สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือการเป็นตัวของตัวเอง การรู้จักตัวเองว่าคุณทำสิ่งไหนได้ดี คุณไม่ควรทำสิ่งไหน แค่นี้คุณก็เหนือกว่าคนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดแล้วครับ เรียกได้ว่าแค่ ห้า ข้อเนี่ยก็ทำให้เราฉุกคิดนะครับ หรือกลับมาคิดอะไรกับตัวเองได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะนำมันไปประยุกต์ในการทำธุรกิจในการดำเนินชีวิต การพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงแน่นอนว่าการลงทุนในหุ้น ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ การที่เราเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับก็ย่อมที่จะทำให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนต่อไปได้นั่นเอง พบกับเรื่องราวดีๆในการลงทุนและการพัฒนาตัวเองได้ใน channel นี้นะครับผม ลงทุนเปลี่ยนชีวิต แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ